สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับวิธีการสร้างตัว Sidewalk นะครับ ทางเท้าแล้วก็ตัวขอบฟุตบาทเนี่ยทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นครับให้เราเปิดตัวโปรเจกต์งานของเราขึ้นมาก่อนนะครับ ผมขอสร้างโปรเจกต์งานขึ้นมาใหม่เลยแล้วกันนะครับ ก็เลือก template มาสักหนึ่งตัวได้เลยกดโอเคนะครับ จากนั้นทำการสร้างตัวพื้นขึ้นมาก่อนนะครับ โดยใช้คำสั่ง floor architecture เลือก floor นะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบพื้นที่ต้องการสร้างนะครับ ผมเลือกเป็นพื้น ตัวบล็อกตัวหนอนนะครับ ตัวนี้คลิกเข้ามา แล้วก็สร้างความยาวสัก สิบ เมตร ไปนี่สัก ห้า เมตร โอเค ขนาดความกว้างสัก หนึ่ง เมตร offset แล้วกัน offset หนึ่งพัน มิลลิเมตร copy Shift Tab นะครับ แล้วก็สร้างเป็นพื้นขึ้นมาก่อน โอเค ตอนนี้เราได้พื้นแบบหักเหลี่ยมทั่วไปนะครับ ถ้าต้องการให้ขอบพื้นเนี่ยมันมนนะครับ เราก็ใช้คำสั่งตัว Fillet Arc แล้วก็เลือกค่า Radius ปรับสัก หนึ่งพัน มิลลิเมตร คลิกเส้นที่หนึ่ง คลิกเส้นที่สอง ได้แล้วกดเครื่องหมายถูกนะครับ ดูรูปสามมิติ โอเค ตอนนี้เราได้พื้นขึ้นมาแล้วนะครับ ผมจะยกพื้นขึ้น สามร้อยมิลลิเมตรนะครับ โอเค ยกขึ้นไป สามร้อยมิลลิเมตร จากนั้นนะครับ เราจะสร้างตัวขอบพื้นนะครับ ขอบพื้นผมจะอธิบายวิธีการสร้างสองตัวอย่างนะครับ ก็คือสร้างโดยการใช้ Model in place กับสร้างโดยใช้ Family นะครับสำหรับวิธีแรกนะครับ การสร้างโดยใช้ Model in place เนี่ย ให้เราเลือกใช้คำสั่ง Architecture เลือก Component นะครับ เลือก Model in place จากนั้นก็เลือกมาที่หมวด Generic Model ได้แล้วกดโอเคนะครับ ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อเป็น Curve แล้วกัน ได้แล้วกดโอเค แล้วก็เลือกใช้คำสั่ง Sweep นะครับ เลือก Pick Path ก็คือคลิกเส้นทาง วิธีการคลิกนะครับ มีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งก็คือให้เราคลิกเส้นที่เป็นแนวตรงก่อนนะครับ เส้นแนวตรงก่อน แล้วก็คลิกส่วนอื่นๆนะครับ เวลาเราสร้างโปรไฟล์เนี่ย มันจะสามารถสร้างได้ง่ายขึ้นนะครับ จากนั้นก็กดเครื่องหมายถูก เลือก Edit Profile นะครับ แล้วก็ดูรูปด้าน ผมไปที่ด้าน Right View นะครับ Elevation Right View สร้างมานะครับความสูง สามร้อยมิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่นะครับได้ขอบพื้นขึ้นมา เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ กดเครื่องหมายถูกอีกครั้งหนึ่ง ดูรูปสามมิติครับผม ขอปรับเป็นแบบ consistent นี่นะครับเราจะได้ขอบพื้นขึ้นมาแล้วครับ สำหรับการสร้างด้วยวิธี generic model เนี่ย เราจะใส่ material ให้มันนะครับโดยการคลิกที่ตัวโมเดลแล้วก็ช่อง material นะครับคลิกเข้าไป ผมตั้งเป็น concrete precast แล้วกันนะครับได้แล้วกดโอเค กดเครื่องหมายถูกครับผม ตอนนี้เราได้ตัวขอบพื้นขึ้นมาแล้วนะครับ ลองคลิกดูครับ สิ่งที่เราได้ก็คือเราจะได้ปริมาณงานออกมาเป็น volume นะครับมันไม่สามารถหาความยาวเป็นเมตรได้เพราะฉะนั้น เราต้องเอา volume ตัวนี้หารด้วยหน้าตักถึงจะออกมาเป็นความยาวเป็นเมตรนะครับ ลองดูนะครับลองวัดดู วิธีการถอดปริมาณงานนะครับผมขอใช้คำสั่งตัว schedule คลิกขวาเลือก new schedule quantity แล้วก็เลือกหมวดเมื่อสักครู่นี้เป็นหมวด generic model นะครับได้แล้วกดโอเค เลือก family เข้ามา เลือก volume เข้ามา ได้แล้วกดโอเคนะครับ จากนั้นผมต้องการหาความยาว ก็กดที่ Fill Edit นะครับแล้วก็เลือก ตัวนี้นะครับ add calculate parameter ตัว fx function นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น length เอาข้อมูลตัว volume มาใช้งานนะครับ volume แล้วก็เลือก คลิกเข้ามา เลือก volume เข้ามานะครับ อ่าตัวนี้ต้องเป็น length นะครับความยาว length หารด้วย เมื่อสักครู่นี้สามร้อยมิลลิเมตรนะครับก็ สามร้อยมิลลิเมตรคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ คูณต้องเป็นดอกจันนะครับดอกจันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรวงเล็บ แล้วกดโอเค กดโอเคครั้งหนึ่งครับ จากนั้นก็มาปรับตรงช่อง formatting edit นะครับ แล้วก็เลือกค่า length เลือก fill format ปลดล็อกนะครับปรับเป็นตัว เมตรทศนิยมสองตำแหน่ง ได้แล้วกดโอเคกดโอเคนะครับ ความยาวมันเท่าไหร่นะครับ สิบสี่จุดหกเก้า ลองวัดดูนะครับ สิบสี่จุดหกเก้า จริงหรือเปล่า dimension เก้า สี่ เป็นสิบสามแล้วนะครับ สิบสามเสร็จแล้ว อีกตัวก็ใช้คำสั่งตัว dimension ก็เลือกเป็นแบบ arc length นะครับ แล้วก็เลือกส่วนโค้งก่อน โค้ง ขอบ ขอบนะครับ สิบห้า อ่า หนึ่งจุดห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ ก็ ใกล้เคียงนะครับ ถือว่าใกล้เคียงกัน เราก็สามารถนำค่าตัวนี้ไปหาความยาวได้นะครับ อีกวิธีนะครับ การสร้างโดยใช้ ตัว Family นะครับ ผมขอ Copy พื้นออกไปนะครับ Copy การสร้างโดยใช้ Family เนี่ยสำหรับท่านที่สั่งซื้อตัว Template ไปนะครับ มันจะอยู่ในหมวด เก้าพัน นะครับ ให้เรามาที่แถบ Insert แล้วก็เลือก Load Family จากนั้นเลือกค้นหานะครับ มาที่ตัว Template Family Library หมวด เก้าพัน แล้วก็เลือก Paving Block เข้ามา มันจะมีทั้งขอบ คันหินตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กนะครับ ผมขอเลือกใช้ตัวใหญ่ ได้แล้วกด Open จากนั้นนะครับ เทคนิคการสร้างของผม ผมจะเริ่มสร้างจากในส่วนที่เป็นตัวมุมก่อนนะครับ มุมโค้งก่อน ก็ใช้คำสั่งตัว reference plane อ้างอิงขึ้นมาก่อนนะครับ architecture reference plane แล้วก็เลือกใช้คำสั่งตัว architecture component กดวางลงไป แล้วก็ move ไปไว้ยังตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ ประมาณนี้ ดูรูปสามมิติก่อนครับ เพื่อตรวจสอบ โอเค ได้ออกมาแล้วนะครับ อ๋อ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ลืมอธิบายวิธีการทำตัวโค้ง ส่วนการทำตัวโค้งนะครับ เราก็แค่สร้างโปรไฟล์ให้มันโค้งเหมือนกันนะครับ ก็ขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ ก็ edit วิธีการแก้ไขตัวโปรไฟล์นะครับ คลิกแล้วกด edit model in place คลิก โมเดลนะครับ เลือก edit sweep จากนั้นก็เลือกตรงโปรไฟล์นะครับ เลือก edit profile นะครับ แล้วก็เลือกใช้คำสั่งตัว filter arc นะครับ ก็เลือก radius นะครับ มุมสัก เท่าไหร่ดี ห้าสิบ มิลลิเมตร คลิก หนึ่ง คลิก สอง ได้แล้วกดเครื่องหมายถูก กดเครื่องหมายถูกอีกครั้งหนึ่ง เปิดหมายถูกอีกครับ ได้แล้วครับ เป็นขอบโค้งนะครับ โอเค กลับมานะครับ พอเราได้ตัวแรกเสร็จแล้วเนี่ยตัวต่อไปนะครับเรามาที่หน้า floor plan ทำการ copy ออกไปหรือว่าจะใช้คำสั่ง array ก็ได้นะครับ ผมขอเลือกใช้คำสั่ง array คลิกคำสั่ง array คลิกเป็นแบบ two point นะครับคลิกจุดเริ่มต้น คลิกจุดสุดท้าย กำหนดจำนวน เก้า จากนั้นก็ทำการระเบิดบล็อกนะครับคลิกคลิกขวาเลือก select all เลือก visible in view แล้วก็ ungroup นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เลือก copy ไป เลือกโมเดลนะครับแล้วก็ใช้คำสั่งตัว mirror คลิกตรงมุมให้มันเอียง สี่สิบห้า องศา ตัวไหนที่เกินเราก็ลบทิ้งไปนะครับ คลิกแล้วกด delete ทิ้งไป ดูรูปสามมิติครับ ส่วนตัวที่เป็นโค้งนี่ครับ บางทีเราอาจจะใช้วิธีการหล่อหล่อในที่หรือไม่ก็ใช้วิธีการตัด ตัวใหญ่นี้มาซอยๆนะครับ ผมเลยใช้วิธีตัว Model in Place เข้าช่วยนะครับง่ายดี ก็เลือกใช้ Architecture เลือก Component เลือก Model in Place นะครับ แล้วก็เลือก Generic Model เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ กดโอเคนะครับชื่อจะตั้งก็ได้ไม่ตั้งก็ได้ จากนั้นก็เลือกใช้คำสั่ง sweep เช่นเดียวกันวิธีการสร้างเหมือนกันเลยครับ เลือก Pick Path อย่าลืมนะครับเราต้องคลิกในส่วนที่เป็นเส้นตรงก่อนนะครับ อันนี้คลิกสร้างเส้นตรงก่อนคลิกหนึ่งคลิกสองประมาณนี้นะครับ พอเราสร้างหน้าตัดทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยมาลบเส้นตรงตัวนี้ทิ้งไปนะครับ เรากดเครื่องหมายถูก เส้นตัวไหนไม่ต่อกันนะครับลองดูก่อน ต่อกันไหมเอ่ย โอเคกดเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วกด Edit Profile ก็เลือกสร้างจากรูปด้านเลยจะสร้างจากหน้าสามมิติก็ได้นะครับ ถ้าเสร็จแล้วขอสร้างจากหน้าสามมิตินะครับก็เลือกใช้คำสั่งตัว Pick Line คลิกหนึ่งคลิกสองคลิกสามคลิกสี่คลิกห้านะครับ ลอกลายตามตัว ขอบคันหินตัวนี้เลยนะครับ ได้แล้วกดเครื่องหมายถูกนะครับ กดเครื่องหมายถูกอีกครั้งหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่สังเกตเห็นว่ามันมีส่วนที่ทับซ้อนกันอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องไปลบตัวเส้นตรงนี้ทิ้งไปนะครับ ให้เราคลิกแล้วกด Edit Sweep แล้วเลือก Pick Path ในส่วนที่เป็นเส้นตรงเนี่ยเราคลิกกด Delete ทิ้งไปเลยครับ แล้วกดเครื่องหมายถูกอีกครั้งหนึ่ง กดเครื่องหมายถูกอีกครับ โอเคเรียบร้อยครับสำหรับ Material ก็เช่นเดิมนะครับคลิกแล้วก็ สามารถกำหนดค่า Material ตรงช่องนี้ได้นะครับคลิกเข้าไป เลือก Material ถ้ากดเครื่องหมายถูกนะครับโอเคเรียบร้อยครับผม ส่วนการหาปริมาณงานนะครับเราก็ถอดจากหมวด Generic Model นะครับ คลิกขวาเลือก New Schedule แล้วก็เลือกหมวด Generic Model Generic Model เลือกเอา Family เข้ามา แล้วก็เลือกเอาเขาเข้ามาจำนวนนะครับ Family and Type แล้วกันนะครับ Family and Type แล้วก็เขา ได้แล้วกดโอเคนะครับ เห็นไหมครับมันจะแสดงข้อมูลขอบคันหินทั้งหมด ที่เหลือเราก็ไปซ้ำรวมกันซะนะครับ Sorting Grouping เลือก Family and Type แล้วก็ปลดล็อกตัว item Every Instance ได้แล้วกดโอเคนะครับ จะได้ทั้งหมดจำนวน สิบสาม ตัวนะครับ ตัวนี้ก็คือตัว Model in Place ที่เราสร้างขึ้นนะครับอีกสองตัว คราวนี้ในกรณีที่มันเป็นเศษล่ะทำยังไงนะครับกรณีที่เป็นเศษเนี่ย ให้เรา ทำการแก้ไขพื้นก่อนนะครับสมมุติว่าผมขอแก้ไขพื้น ออกไปอีกสักห้าร้อยมิลลิเมตร เป็น สี่พันห้าร้อย ได้แล้วกดโอเคนะครับกดเครื่องหมายถูก แล้วคลิกครับแล้วก็ Copy ไปก่อนนะครับ Copy ไปก่อน จากนั้นทำการสร้าง type ขึ้นมาใหม่นะครับโดยการคลิกแล้วกด Edit Type กด Duplicate นะครับ ตั้งชื่อใหม่เป็น ขนาดห้าร้อยคูณสามร้อยคูณ ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบคูณสามร้อยคูณห้าร้อยมิลลิเมตรนะครับ ความกว้างความสูงคูณความยาวนะครับ ก็ปรับตรงค่า length เป็นห้าร้อยมิลลิเมตร ได้แล้วกดโอเค เพียงเท่านี้ครับตัวโมเดลก็จะสามารถ หดลงมาขนาดห้าร้อยมิลลิเมตรได้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง move ลงมา ดูรูปสามมิติครับผม เรียบร้อยครับสำหรับวิธีการสร้างตัว sidewalk นะครับ ทางเดินแล้วก็ตัว ขอบฟุตบาทนะครับประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ